อาหารตามสั่ง อาหารที่ต้องเกิดขึ้นเพราะการเลิกทาส ผมเฝ้ารวบรวมข้อมูลมานานนับเดือน จนในที่สุดก็เพียงพอที่จะเล่าและปะติดปะต่อเรื่องราว วันนี้จะชวนท่านผู้ดูไปสันนิษฐานด้วยกันว่าเจ้าอาหารตามสั่งเนี่ยมีต้นเหตุจากอะไรกันแน่ อย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าสมัยก่อนเนี่ยคนไทยไม่นิยมกินข้าวนอกบ้าน ผมเล่าไว้ในเมนูข้าวแกงนะ ประกอบกับในอดีต ไทยเรามีการแบ่งชนชั้นวรรณะ ถ้าสามัญชนทั่วไปก็ทำกับข้าวกินกันในบ้าน แต่ถ้าเป็นทาสก็กินข้าวในบ้านเจ้านาย และแล้ววันที่ประชาชนมีอิสรภาพก็มาถึง เมื่อมีพระราชบัญญัติเลิกทาส ร.ศ. 124 ประกาศให้ลูกทาสทุกคนเป็นไทยในวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2448 แต่อิสรภาพนั้นก็มาพร้อมกับความโกลาหล เมื่อทาสบางคนไม่มีที่ไป ไม่มีที่นอน และไม่รู้จะกินข้าวที่ไหน แต่ในวิกฤตเนี่ยย่อมมีโอกาสเสมอ ในยุคนั้นมีชาวจีนโพ้นทะเลอพยพมายังประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ซึ่งพี่น้องชาวจีนก็มาพร้อมกับตำรับการใช้เส้น ใช่ครับ นั่นคือก๋วยเตี๋ยว และเมนูสารตั้งต้นของอาหารนอกบ้านก็คือก๋วยเตี๋ยว หันไปทางไหนก็เจอก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา และเฟื่องฟูไปอีก เมื่อได้รับการสนับสนุนจากจอมพล ป. พิบูลสงคราม มีนโยบายให้กินก๋วยเตี๋ยววันละชาม เพราะในยุคนั้นข้าวยากหมากแพง ผมเล่าไว้ในเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือนะ อีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อมีการจัดประกวดอาหารประจำชาติ โดยประธานในงานก็ไม่ใช่ใครอื่นไกล ก็จอมพล ป. นี่แหละ และผลลัพธ์ที่ได้ รางวัลชนะเลิศได้แก่ผัดไทย ชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ต้มยำกุ้ง และชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่กะเพรา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านเนี่ยก็หันไปขายอาหารรางวัลชนะเลิศทั้ง 3 อย่างทั่วราชอาณาจักร และสารตั้งต้นของร้านอาหาร นั่นก็คือเมนูกะเพราราดข้าว ผมเล่าไว้ในเมนูกะเพรานะ แต่เมื่อคนกินเรียกร้อง อยากกินเมนูอื่นในร้านกะเพรา พูดง่ายๆว่าอยากกินผัดไทยในร้านกะเพรา อยากกินต้มยำกุ้งในร้านกะเพรา เจ้าของร้านทนไม่ไหว ตัดสินใจตั้งป้ายหน้าร้าน โดยเขียนว่าเชิญชิมอาหารตามสั่ง ส่ำนั้นละ ร้านอาหารตามสั่งจึงผุดเป็นดอกเห็ดเหมือนที่เราเห็นในปัจจุบัน ท่านผู้ดูชอบเมนูไหน มาบอกแหน่ดู เพราะทุกอย่างมีเรื่องราว